ผมจะเปิดตัวโรงงานใหม่ เปิดโรงงานกูโดนแล้วอะไรเฮ้ยไอ้เหี้ยเบื่อแล้วไม่ทำแล้ว ผมรอขอโทษไอ้วันนี้เฮมเตอร์ สรุปเขาไม่ใช่ปฏิภาณ
<laughs>
หายไปตอนสมัยลำแฮม สมัยนี้สมัยไหนแล้วสมัยอมรแฮมครับ หรือชื่อเต็ม พนมเปรียนกสเลยอแฮมมะระโยเตีย
<laughs>
คุณอย่าถามแล้วว่า Awkward Potion เฮ้ย
อะไรอยู่
มันต้องเป็น Awkward Potion ก่อนนี่ว่า โอ้โหชิบหายแล้วล้อโรงงานใหม่หมดเลย <laughs> นี่เลย อันนี้คือข่าวใหญ่ครับ
โอ้
คือเมื่อกี้ผมจะบอกว่าที่ผมทำเมื่อกี้ที่ผมกำลังปวดหัวอยู่เมื่อกี้มันคือโรงงาน gunpowder ครับ คำถามคือทำไมต้องโรงงาน gunpowder ใช่ไหมแล้วผมจะทำโรงงาน gunpowder ทำไม ในเมื่อที่เราใช้ jetpack อย่างนี้ได้แล้ว เราไม่ต้องบินไปไหนเร็วๆแล้ว เรามี mod ปืนใหญ่ครับ <laughs> เรามี mod ปืนใหญ่แล้วครับ
ปกติป่ะ
ปกติไหมอ่ะเสียงพ่อมึงเสียงบ้านมึงเข้าแบบบ้านเลย home อ่ะ แบบ
หมายถึงตอนนี้
ถ้าเกิดว่ามันกลายเป็นหนังนะเจ ถ้าเกิดว่ามันเป็นหนังนะเจแบบกูจะกลายเป็นคนที่แบบเป็นคนที่เศร้าแล้วไปเจอมึงที่แบบเป็นบ้านครอบครัว แล้วแบบอยู่กันเป็นครอบครัวมีความสุขอ่ะแล้วตอนสุดท้ายก็นั่งกินงานเลี้ยงคริสต์มาสด้วยกัน <laughs> แน่นอนไอเราจะให้สิงหาเป็นผู้เริ่มต้นสงคราม ให้สิงหาเป็นคนกดปุ่มแล้วหลังจากนั้นเราจะ PVP เลย
ก็อย่าง
<laughs> น่าสนุก ผมไม่ยืนยันนะครับว่าผมจะได้เปิดไลฟ์ไม่ใช่เปิดไลฟ์หาอะไรเปิดไลฟ์กูเปิดไปแล้วผมไม่ยืนยันนะครับว่าผมจะได้เปิดไลฟ์ใน ไลฟ์อีกแล้ว <laughs> กูพูดอะไรกู <laughs> ผมไม่ยืนยันนะครับ ว่าผมจะได้เปิด เขาไอ้เหี้ยอะไรนะ ไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยนี่เรียกอะไรนะโรงงาน
ได้
<laughs> ผมไม่ยืนยันนะครับว่าผมจะได้เปิดโรงงานผมจะเคยบอกคนในแชทไปแล้วเรื่อง Bee Swarm Simulator ใน Roblox ผมเกลียดมาก เพราะว่ามันเอาชีวิตผมไปมันไม่ใช่ไม่ได้เอาไม่ใช่มันทำกูตายแต่มันเอาเวลาชีวิตกูไป และไอ้เกมคันที่บอลนั่นด้วยครับ <laughs> เกมคันที่บอลนั่นด้วย <laughs> แม่งเอาเวลาชีวิตผมไปผมเสียใจมาก ผมก็เลย สาบานว่าจะไม่โหลดเกมโทรศัพท์มั่วๆอะไรอย่างนั้นอีกเลย <laughs> Bee Swarm Simulator คุณได้โปรดถ้าคุณเชื่อผมได้โปรดคุณอย่ากลับไปเล่นนะครับ ได้ไม่ ด้วยพระศรีอริยะเมตไตร ด้วยพระศรีอริยะเมตไตรและพระสยามเทวาธิราชได้โปรดอย่ากลับไปเล่นเลยครับ ประเทศไทยเสียบุคลากรที่มีคุณภาพไปมากแล้วเพราะเกม Bee Swarm Simulator รวมถึงผมด้วย <laughs> เวลานั้นถ้าเกิดผมไม่เอาเวลานั้นไปเล่น Bee Swarm Simulator นะผมอาจจะกลายเป็นแชมป์แบบคณิตศาสตร์โอลิมปิกไปแล้วก็ได้ใครจะไปรู้วะ เฮ้ยผมไม่ได้กินผมแค่ฌาปนกิจมัน มันตายใช่ป่ะผมเลยเอาใส่กล่องตัวล่าสุดนะหมายถึงตัวล่าสุดแบบ 2-3 ปีแล้วเลย น่าจะ4ด้วยซ้ำ มันตายแล้วผมก็เลยเอาใส่กล่องใส่ใบไม้ยัดลงไปใบไม้แห้งอะแล้วผมก็เผา แล้วมันก็หายไปเลย แบบผมนึกว่าแบบผมบอกพ่อป้า มันจะยังเหลือซากไปอยู่เปล่ากลัวเห็นไงผมไม่กล้าผมไม่อยากมองไอ้ซากอะไรพวกเนี้ยแบบน่ากลัว พ่อบอกโอ้ยตัวเล็กแค่เนี้ยเผาแค่เนี้ยโอ้ยกลายเป็นผงหมดแล้ว ปรากฏเป็นผงจริงครับแม่งไม่เหลือหาอะไรเลยไม่เป็นผงเลย <laughs> แบบกองไฟกูเล็กนิดเดียวหนูแฮมสเตอร์ไม่กลายเป็นผงอ่ะแม่งกระจอกยันตายอ่ะ แฮมสเตอร์ต้นกำเนิดผมเหรอผมเอาไปฝังครับผมเอาไปฝังแล้วผมก็โรยอาหารมันลงไปด้วยสรุปแม่งกลายเป็นต้นทานตะวันไอ้สัตว์ <laughs> แม่งกลายเป็นต้น อ๋อ แบบกูถึงบางอ้อเลยตอนเนี้ยกูถึงบางอ้อเลย ผมถึงบางอ้อผมเห็นว่าเกิดอะไรขึ้นใช่ป่ะผมถึงบางอ้อเลย แบบไอสัตว์ <laughs> ทางออกอยู่ใต้จมูกไอ้เหี้ยแม่งแค่นี้เองแบบแค่นี้เลยกูไม่ได้ทำอะไรผิดเลย <laughs> แม่งกูแค่ลืมใส่เฟือง <laughs> ไอ้เหี้ยกูแค่ลืมใส่เฟืองโรงงานกูแม่งไปหมดเลย โอ้โหเนี่ยพอกูใส่เฟืองปุ๊บแม่งมาเลยโอ้โห ถ้าเกิดว่ามันอยู่นอกเขตมันจะใช้แรมครับแต่ถ้าเกิดว่ามันออกนอกเขตที่สำรวจไปแล้วเมื่อไหร่นะแม่งใช้ CPU ทันทีเลยคอมกูตู้มกลายเป็นหนูแฮมสเตอร์แล้วคอมกูแบบ ตอนนี้คอมผมแบบผมนั่งเล่นคอมอยู่เนี่ย จี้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 แม่งกูผ่านไปเจอหนูแฮมสเตอร์เลย ช่วยด้วยผมหายใจไม่ได้ลองเปิด auto ดูยัง แล้วถ้ายังไม่เปิด auto ผมไม่คุยด้วยนะ <laughs> ปรากฏตายจริงทำไงเนี่ยแบบกูกลายเป็นแบบคนแบบ Twitch streamer ไม่ให้ความช่วยเหลือคนดู หายใจเกียร์กระปุก <laughs> คืออะไรวะ <laughs> เฮ้ยไอ้เหี้ยรถไฟชนกัน แล้วทำไมรถไฟชนกันมันจอดอยู่ที่ไม่ใช่เหรอ ไอ้เหี้ยมีพ่อมึงที่ไหนไปขับรถไฟเนี่ย <laughs> รถไฟชนกัน
ไป
โอ้โหไอ้เหี้ยใครขับรถไฟเนี่ยไอ้ราชเลขามาเนี่ย <laughs> กูว่าแล้วแม่งยืนดูจุดเกิดเหตุเลยสัตว์เลย แม่งยืนดูจุดเกิดเหตุเลย เหี้ยโคตรเหี้ย
ขาทำพัง
เฮ้ยรถไฟวาร์ป
ที่ผ่านแล้วนกข้างในหายไปไหนโอ้ย นกตายแล้ว
เนี่ยบรรลัยการช่างจริง
มันตายแล้วมันตายแล้วนกมันตายแล้ว ไม่
<laughs> เลขามันเอาไปนั่งมันนั่งแทนหรือเปล่า
ไอสัตว์หาเรื่องไอเลขากูว่ามึงโดนคนแรกเลยเรียงความอ่ะ
เลขา
ไอเลขาไปหานกมาให้กูใหม่อีกตัวหนึ่ง <laughs> ไปหานกมาให้กูอีกตัวหนึ่งโชคดีตอนแรกกูว่าจะใส่ Hamter เข้าไปเลยดีไอ้สัตว์แม่งเกือบแล้วอ่ะ
Hamter เกือบหาย
กูว่าจะใส่ Hamter เข้าไปมันเกือบแล้วมันเกือบจริงๆอ่ะ <laughs> ไม่กูเอาว่าคือไอเกมเฮียเนี่ยคุณสามารถใส่ตัวเฮียอะไรไปก็ได้เว้ยแล้วแบบเอาหมวกใส่ให้มันอ่ะมันจะกลายเป็นคนขับรถไฟ <laughs> ว่าไม่เฮียไม่เมื่อกี้มันตุ้ม <laughs> ไม่หายไปเลย
ทำทำไม
อ้าว กูปิดโรงงานแล้วแม่งทำงานหมดเลยอ๋อสรุปคือระบบโรงงานกูคือแบบ
เออ
<laughs> ถ้าเปิดโรงงานหนึ่งแม่งก็เปิดหมดเลยปิดโรงงานก็ปิดโรงงานหนึ่งแม่งปิดหมดเลย